ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ไอ้ไก่อะ ฮะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปหนึ่ง แล้วผมก็อยู่กับเพื่อน เพื่อนแนะนำตัวหน่อย
เราชื่อโฟกัสอะหรือเรียกง่ายๆว่าปลากัสเกะ ประมาณนั้นแหละ
วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปหนีไอหัวอะไรไม่รู้ ไอหัวเคี้ยน เราลงไปเล่นด้านล่างกัน ลงกัด
มันเรียกว่าไอหัวตุ๊ด
ไอหัวตุ๊ด ตึงเอ้ย
ไอหัวตุ๊ด ไอหัวตุ๊ด
อ้าวเพื่อนกูหาย อ้าว เพื่อนอ้าวกัดฮัลโหล
ดูสิ
ไอเชี่ยกัดอยู่ไหนวะ อุ้ย มาดีไก่อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันน่ากลัว
อย่านะอย่านะ
เราอยู่จุดเริ่มต้นอะไปละ เราจะอ้อมกัน
ไม่รู้ว่าลงมาแล้ว ไอ้กัดเอ้ยเอ้ย
เมื่อกี้เหมือนเราเห็นใครอ๋อเมื่อกี้วันเองโดน โอ้ my god
เจ้ากัดแกอยู่ไหนน่ะ นี่แกเพิ่ง
เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนมันชนะง่ายจังวะตอนนี้มันเหมือนแบบ
มาดิ
คือตอนนี้มันมาลุมกันที่แบบ เฮ้ยมันจะลุมกัน
อ้าวตายอีกแล้ว
มันลุมกันว้าว ไม่ลุมกันสองตัว เรารู้ละเองต้องกระโดดข้ามหัวมันนี่
ไม่ใช่ไงเราใช้ตรงนั้น
เชื่อ
เราต้องคิดก่อนว่าเราต้องผ่านจากพวกนี้ไป ระวังนะกัส
ดูนั่นสิ เชิญไปต่อเลยเพื่อน
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
เมื่อก่อนมันไม่เร็วขนาดนี้มันอัปเดต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ jump scare
เราต้องไปเพื่อน
ไป
หมีสองตัวก็เอ้ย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 
เราล่อให้ละตามมา ตามมานี่
เอ้ยตาย
ไม่ขอโทษด้วยเพื่อนแต่มันเป็นเรื่องจำเป็น
รอกูด้วยกัด
เดี๋ยวรอ ไอ้ตุ๊ดนี่แม่งลุมกันดิ
ว้าย เหี้ยมันดักหน้ากูเลย
เราจะรอเอง เอ๊ะมายังวะ
มาเร็วอู้มัน
ยังไง เราตั้งตัวไปอยู่นี่
อุ้ย อุ้ย โดนลุมไอ้สัตว์
แม่งโคตรไกล
โดนหลุมไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่โดนหลุมโดนลุม หาไปหาไป เฮ้ย ทำไมมันเล่นยากจังวะ เราต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ดักหน้าหรือเปล่าวะอุ้ย
เร็วดิเร็วๆ ไก่ ไอ้โดดข้ามหัวมาเลยเออเร็ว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 มากระโดดเข้ามา มาต่อ แม่งกว่าจะผ่านได้แต่ละด่าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้โปรดไปไกลไกลส้นตีนกู
กระโดดดิกระโดดข้ามหัว
มันไม่ข้ามหัวให้
เอาไว้เล่นทาง เฮ้ยเราผ่านได้แล้วนะเฮ้ย
รอด้วยรอด้วยโอ้ย
รอเอง
ใจตัวเอง
ด่านสุดท้าย
ทำไมมันชอบมาดักหน้าวะ
เดี๋ยวเราล่อให้ไหมเอาไหม เดี๋ยวเราล่อ
ข้ามหัวตึงๆ
เนี่ยเราต้องมาเริ่มใหม่เลยเพราะเองเนี่ยจะฟ้องครู
ข้ามหัวเอ้ยเอา ทุกคนครับทำไมมันผ่านยากจังครับเนี่ย
เนี่ยเราต้องมาเริ่มใหม่เลย
เอ้ย ไม่บอก ด่านแรกผมยังไม่ผ่านเลยครับทุกคน
จำสแกนสามตัว ไม่ก่อน เอ็งไปถึงไหนแล้ววะ เราตายเราเดท
เอ้าทำไมมันโดนอ่ะ
เรา G G G
เอ็มเหมือนปรับแมปใหม่เลยเว้ย
เฮ้ยคลิปมันเจ๋งแล้ววะ ดูนั่นสิดูการจัม
อุ้ยกะหรี่แปลงผิด
เราใจนั่นสิ โอ้แม่จะเอาน้อยโอ้
ช่วยด้วย มาไงเนี่ยอู้
โอ้ยมันมีด่านอีก เว้นเองมาถึงยัง
ยังเลย
โอ้ยแม่งด่านตรงนี้เลยวะมันโคตรน่ากลัว
อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ฉันจะรอนายเว้น
ผมขอโทษครับพี่
เจอกันที่ทางช้าง
ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ขอโทษครับพี่
มาเร็วๆดิ
กำลังไปใจเย็นดีเพื่อนขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่เอ้ยผ่านแล้วหรือเปล่าอุ้ย ทำไมมันดักหน้า
เรื่องมันง่ายๆหน่อย
โอ้ย
เร็วๆดิไอ้ไก่ ไอ้ไก่ ไก่
แล้ววันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน มันเล่นยากมากเลยเนี่ย มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันโดนเหลี่ยม
เฮ้ยไอ้สอง ตัวนี้มัน featuring กันอยู่มันกำลังจูบดูดปากกันอยู่
เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
ไม่สิมันเป็นปาร์ตี้พีซัม แม่งดักว่ะ เฮ้ยเราไปด่านอื่นแล้วนะบ๊ายบาย
เอ้ยรอเราด้วยแป๊บนึงเรากำลังใกล้ไปถึงแล้ว
เรา save เรา save
เอาโดนได้ไงอ่ะ แล้วเราขอว่าไปด่านสองตามเองเลยแล้วกัน
ไก่เฮ้ย
ทุกคนครับผมขออนุญาตไปด่านสองเลยแล้วกันด่านนี้ไม่ไหวว่ะ
ไอ้ไก่
เคมาแล้วกัดเองอยู่ไหน
มาเลย เรา save แล้วเนี่ยเรา checkpoint แล้วเนี่ย เราจะตายแล้วก็เกิดที่เดิมเดี๋ยวเราไปดูเอง
อ้าว สรุปผม ไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนน่ะ
ไอ้ยาโคตรตายเออ
ผมก็ไม่ได้เล่น เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ผมก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ดีที่เรา checkpoint หมอน jump scare ฟ้องกู